สี่ตัวโอ้ infinity เลย อวยพรให้เธอเสมอคนไกล ฝากดาวเดือนไกลพาใจฉันไปด้วยกันส่งกำลังใจให้เธอเสมอทุกวันให้เธอนั้นมีความสุขทุกคืนวัน
เก่งมากครับเก่งมาก
สุขสันต์วันปีใหม่พบเจอแต่สิ่งดีๆ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy English Radio สำหรับวันนี้อาจารย์จักรพงศ์จะมาพูดเรื่องคำาอฐิษฐานจิตในวันปีใหม่ 2555 นะครับนักเรียนที่รักทุกคนท่านผู้ฟังที่สนใจท่านผู้ปกครองแล้วก็อะไรครับ ทุกๆท่านครับที่สนใจเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเราจะมีคำาอฐิษฐานจิตอะไรบ้างที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ก้าวไปสู่เป้าหมายที่สูงสุดของชีวิตเราและเป็นอะไรครับเป็นเหมือนกับอะไรครับ หลักการสำคัญเป็นเหมือนอะไร principles นะครับเป็นหลักการสำคัญเป็นแนวทางชีวิตที่จะทำให้เราไม่มีวันหลงทางได้เดี๋ยวเราติดตามอาจารย์จักรพงศ์ไปสู่อะไรครับไปสู่การจัดรายการเลยนะครับมาดูซิว่าอาจารย์มีหลักการอะไรบ้างที่จะมานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราหรือท่านผู้ที่สนใจทุกๆท่านครับไปกันเลยครับนักเรียนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy English Radio นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ในช่วงเวลา บ่าย 5 โมงเย็นถึงบ่าย 6 โมงเย็นโดยประมาณนะครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้มาจัดในช่วงเวลาอัน ถือว่าเป็นความสุข ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ วันปีใหม่นะครับหรือปีใหม่ที่จะเข้ามานะครับคนเรานี่ก็เก่งมากนะครับท่านผู้ฟังสามารถที่จะ วางระบบแผนที่ วางระบบปฏิทินนะครับให้มีจังหวะช่วงของความสุขของชีวิต ช่วงหนักช่วงเบาช่วงอะไรครับช่วงต้นปีช่วงกลางปีช่วงปลายปีนะครับคนเราก็เก่งนะครับท่านผู้ฟังครับสามารถที่จะคิดสิ่งที่เรียกว่าปฏิทินชีวิตของเราเกิดขึ้นมาได้นะครับให้รู้ว่าแต่ละปีผ่านไปอย่างไรให้รู้ว่าชีวิตของเราที่ผ่านมาเราได้สร้างสิ่งที่ดีงามหรือสิ่งที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้ให้กับตัวของเราให้กับครอบครัวของเราอย่างไรนะครับ Happy English Radio วันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่จะได้จัดเกี่ยวกับนะครับ การอธิษฐานจิตเพื่อสร้างพลังชีวิตนะครับซึ่งเข้ากับบรรยากาศช่วงปีใหม่อย่างนี้เป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ฟังครับเรามาดูนะครับท่านผู้ฟังว่าหากเราจะอธิษฐานจิตเพื่อสร้างพลังชีวิตเพื่อให้อะไรครับจิตใจข้างในเราแข็งแกร่งนะครับ เพื่อให้การทำงานของเรามีความเจริญก้าวหน้าเพื่อที่จะให้อะไรครับบุคคลรอบข้างเรามีความรักความเมตตาความศรัทธาต่อเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อให้โลกใบนี้มันมีความสวยงามเพื่อให้โลกใบนี้มีความงดงามมากขึ้นนะครับเราจะมีวิธีการอธิษฐานจิตอย่างไรนะครับถึงจะทำให้เรา มีอะไรครับมี พลังมี ความอะไรครับมีความคิดที่ดีมีกำลังใจที่ดีพร้อมที่จะต่อสู้ไปในชีวิตนะครับ เพราะในอนาคตเราไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดครับท่านผู้ฟังครับให้เรารู้ว่าณวันนี้ณเวลานี้เรากำลังตั้งเข็มทิศเรากำลังตั้งเป้าหมายและเรากำลังตั้งอะไรครับ ตั้งความมั่นคงให้กับจิตใจตนเองนะครับสร้างความมั่นคงให้กับจิตใจตนเองว่าทิศทางของเราจะเป็นไปในด้านใดนะครับเรามาดูนะครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับคำอธิษฐานจิตตอนปีใหม่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ยลองคิดดูนะครับว่านะครับขออนุญาตยกตัวอย่างแม้แต่พระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังตั้งเป้าหมายนะครับที่จะอะไรครับ ที่จะ พัฒนาตนเองให้สู่จุดสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองนะครับการตั้งเป้าหมายของชีวิตหรือการวางคำอธิษฐานจิตเพื่อสร้างพลังชีวิตเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่งดงามจึงเป็นสิ่งที่ดีงามสมควรกระทำอย่างยิ่งเพราะประโยชน์ก็คือทำให้เราไม่หลงทิศผิดทางเวลาที่เรามีความกังวลมีความไม่สบายใจมีความอึดอัดใจนะครับเราก็สามารถที่จะยึดหลักตรงนี้เป็นแนวทางในการก้าวไปนะครับในการเดินทางไปนะครับในการที่จะอะไรครับต่อสู้หรือฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆของชีวิตได้นะครับเรามาดูนะครับว่าคำอธิษฐานจิตที่เราควรจะอธิษฐานจะมีอะไรบ้างนะครับข้อที่1เลยนะครับวันนี้9ข้อลองมาฟังดูนะครับท่านผู้ฟังว่าเราจะตั้งจิตอธิษฐานอย่างไรบ้างถึงจะสามารถสร้างพลังชีวิตได้ข้อที่1ก็คือว่า เราจะให้อภัยคนที่เราโกรธหรือเกลียดทุกๆคนในโลกใบนี้นะครับเราจะให้อภัยนะครับคนที่เราโกรธและเกลียดทุกๆคนในโลกใบนี้นะครับการให้อภัยเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นหัวใจขั้นสูงสุดหรือเป็นธรรมะขั้นสูงสุดว่านะครับ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากนะครับเพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยหากจิตที่ยังไม่ได้ฝึกเนี่ยย่อมจะมีความโกรธความอาฆาตความพยาบาทกับคนที่อะไรครับรังแกเราหรือมาทำลายเราแต่ณวันนี้เป็นต้นไปครับแฟนๆรายการของ Happy English Radio นะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนครับท่านผู้ฟังเราจะเปลี่ยนไปสู่ในสิ่งที่เรียกว่าการให้อภัยนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้ครับผลที่ตามมาของการให้อภัยก็คืออะไรครับท่านผู้ฟังครับสติปัญญาจะสูงขึ้นครับท่านผู้ฟังครับเพราะจิตใจของเรามันไม่อะไรครับ มันเหมือนกับทรายดูดครับท่านผู้ฟังครับเราไม่อยู่ในทรายดูดอีกต่อไปแต่เราพ้นออกมาจากทรายดูดแล้วครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราไม่คิดโกรธใครและรู้จักให้อภัยคนทุกคนท่านผู้ฟังลองคิดดีๆนะครับเราจะเอา คนคนนั้นเนี่ยมาอยู่ให้อะไรครับปวดใจทำไมในหัวสมองของเราหรือในความคิดจิตใจของเราแต่เราจงอะไรครับ forgiveness นะครับ forgiveness ก็คือเราให้อภัยออกไปนะครับจงให้อภัยซึ่งเป็นอะไรครับเป็นธรรมะขั้นสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อมีความโกรธใดๆผุดขึ้นมาหรือความคิดที่เป็น negative thinking นะครับ negative thoughts นะครับขึ้นมาก็คือให้เรารู้สึกว่าให้อภัย และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับจดไว้เลยครับท่านผู้ฟังให้อภัยตนเองในทุกๆวันและทุกๆวินาทีบอกตนเองเสมอว่าอะไรครับ นะครับ no one is perfect นะครับ no one is perfect นะครับก็คือมันไม่มีใครหรอกที่จะ perfect หรือสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างครับถึงแม้ว่าเราจะทำผิดพลาดไปบ้างนะครับก็ขอให้เรารู้จัก forgiveness นะครับให้อภัยตนเองนะครับนี่คือข้อที่1ครับน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับทุกคนมีแต่อธิษฐานให้ตนเองอยากได้อยากเป็นอยากมีแต่เปล่าเลยครับท่านผู้ฟังครับจงให้อภัยตนเองก่อนนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆให้ตนเองสบายให้อภัยตนเองสบายใจแล้วก็ไปสู่การให้อภัยผู้อื่น นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นคำอธิษฐานจิตในวันปีใหม่ข้อที่1นะครับข้อที่2ครับท่านผู้ฟังครับตามมาด้วยความตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับก็คือว่า ครับ จงตั้งเป้าหมายชีวิตและระบุวิธีการทำให้อย่างชัดเจนนะครับโอ้โหวันนี้ลึกซึ้งมากครับท่านผู้ฟังครับเวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยใครก็อยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้แต่เราสิ่งที่เราขาดไปคือเราจะมีวิธีการอะไรบ้างเนาะนะครับท่านผู้ฟังครับที่จะอะไรครับที่จะสามารถนำทางเราไปสู่เป้าหมายได้และจะมีเครื่องมืออะไรเราจะเดินบนเส้นทางอะไรและจะมีเทคนิคอะไรนะครับที่จะนำไปสู่เป้าหมายได้นะครับเหมือนเราต้องการนะครับน้องๆนักเรียนที่ฟังอยู่ในรายการนี้ต้องการที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้นะครับนี่คือเป้าหมายครับท่านผู้ฟังและนักเรียนเป็นล้านๆคนก็มีเป้าหมายเหมือนกับน้องๆนะครับท่านผู้ปกครองที่รับฟังก็ขอให้เข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเป้าหมายนั้นคือเราจะมีวิธีการอะไรนะครับก็คือวิธีปฏิบัติอะไรที่จะนำพาเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นใจ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เราจะต้องตระหนักไว้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละนะครับจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ลงมือปฏิบัติได้จริงนะครับปีหน้าเนี่ยท่านผู้ฟังลองตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะลงมือทำอะไรบ้างเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยมันถึงจะสำเร็จผลหรืออย่างน้อยที่สุดก็คืออะไรครับมันนะครับ ไม่อยู่กับที่นะครับอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยท่านบอกว่าอะไรครับถึงแม้ว่าผมจะเดินได้ช้าแต่ผมก็ไม่เคยเดินถอยหลังหรือหยุดอยู่กับที่นะครับนี่คือถ้อยคำหรือวาทะของบุคคลระดับโลกนะครับถึงแม้จะผมจะเดินช้าๆแต่ผมก็ไม่เคยเดินถอยหลังและก็ไม่เคยหยุดอยู่กับที่นะครับจะอะไรก็ตามครับท่านผู้ฟังขอให้ท่าน ลงมือปฏิบัติเป็นวิธีการขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ต่อไปให้เร็วที่สุดและเริ่มตั้งแต่วันนี้เพราะจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นเท่านั้นแม้แค่เราก้าวออกไปจากจุดเดิมเพียง1ก้าวก็สามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับได้2ประเด็นแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับ การอธิษฐานจิตข้อที่3นะครับ อธิษฐานจิตข้อที่3นะครับ ข้อที่3ก็คือกลับมาสู่ตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ในสิ่งที่เรียกว่าการที่จะ ไม่แสดงพฤติกรรมทั้งกายนะครับพฤติกรรมทางวาจาแล้วก็พฤติกรรมทางใจที่ไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นนะครับคือถ้าพูดภาษาธรรมก็คือการรักษาศีลห้าแต่ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคือว่า ไม่ว่าเราจะคิดอะไร ไม่ว่าเราจะพูดอะไรและไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแม้แต่ 1% ครับท่านผู้ฟัง แม้แต่ที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเราเพียงนิดเดียวเราก็จะไม่ทำ นะครับแม้แต่เราจะคิดเพียงวินาทีเดียวเนี่ยเราก็จะไม่คิดเราจะเลิกครับท่านผู้ฟังครับเราจะเลิกคิดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะครับเราจะเลิกคิดอิจฉาริษยาคนเราจะเลิกคิดอาฆาตพยาบาทคนเราจะเลิกคิดฟุ้งซ่านเราจะเลิกลังเลสงสัยนะครับเราจะเลิกเบื่อหน่าย สิ่งเหล่านี้ครับท่านผู้ฟังครับคือการอะไรครับรักษาไว้ซึ่งความคิดที่ผุดผ่องและแจ่มใสความคิดพวกนี้เป็นอาหารชั้นดีครับท่านผู้ฟังครับความคิดที่มีประโยชน์ความคิดที่ดีเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อจิตใจท่านผู้ฟังลองสังเกตนะครับท่านผู้ฟังลองคิดดีๆปุ๊บเนี่ยนะครับความรู้สึกที่ตามมาคือท่านจะรู้สึกดีโดยอัตโนมัติเมื่อไหร่ที่ท่านมีความรู้สึกดีๆที่มีต่ออะไรครับที่มีต่อตนเองหรือผู้อื่นหรือโลกใบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟังครับ3ข้อแล้วของคำอธิษฐานจิตนะครับก็คือข้อที่1นะครับเราจะให้อภัยตั้งแต่ตนเองเป็นต้นไปไปถึงผู้อื่นและทุกๆคนในโลกนี้อันนี้น่าสนใจมากนะครับยิ่งเราให้อภัยกว้างขึ้นเท่าไหร่จิตเราเปรียบเสมือนดั่งทะเลครับท่านผู้ฟังครับเปิดกว้างนะครับยิ่งกว้างเท่าไหร่ความฉลาดก็มากขึ้นเท่านั้นข้อที่2ครับท่านผู้ฟังครับ ให้เราตั้งเป้าหมายในชีวิตในปีหน้าจะทำอะไรก็ได้แต่ให้เราตั้งอะไรตามมาครับท่านผู้ฟังครับ ตั้งสิ่งที่เรียกว่าวิธีการปฏิบัติให้เราไปสู่เป้าหมายจะช้าหรือเร็วไม่เป็นไรครับท่านผู้ฟังครับขอให้เรารู้ว่าเราก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆและเราไม่มีวันเดินถอยหลังและเราแหละครับ เราไม่มีวันพ่ายแพ้หรือหยุดอยู่กับที่ never and ever give up นะครับ never and ever give up เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้สิ่งใดแต่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับจะช้าจะเร็วไม่เป็นไรครับท่านผู้ฟังขอให้เราก้าวไปข้างหน้านะครับ ทุกๆครั้งที่เราก้าวออกไปข้างหน้า นั่นหมายความว่าเรากำลังเข้าใกล้เป้าหมายเข้าไปทุกขณะแล้วครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คำอธิษฐานจิตข้อที่ 3สำหรับปีใหม่ 2555 นี้ ก็คือเราจะไม่คิดที่จะทำให้ใครเดือดร้อน แม้แต่ตนเอง แม้แต่วินาทีเดียวเราก็จะไม่ยอมคิดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ พอถึงเรื่องวาจาหรือคำพูดนะครับ จำพวกอะไรครับ verbal abuse นะครับ verbal abuse ก็คือคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นอะไรครับ พูดคำหยาบพูดถากถาง พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้ออะไรต่างๆ ซึ่งเป็น อกุศลวาจา หรือวจีพิฆาตต่างๆนะครับ จะไม่เกิดกับคำพูดของเรา เวลาเราจะเอ่ยปากพูดกับใคร เราจะต้องรู้เนื้อรู้ตัวหรือมีสติอยู่ตลอด จะไม่พูดให้ใครเดือดร้อน ไม่ว่าตอนกลางวันหรือกลางคืน หรือแม้แต่อะไรครับท่านผู้ฟังครับ คิดจะพูดเราก็จะไม่พูด อย่างที่สามครับ การกระทำแน่นอนครับ แม้ว่าการกระทำนั้นจะไม่เป็นการกระทำทำร้ายร่างกาย แต่เราจะแสดงกิริยาที่อะไรครับ มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอทุกที่ทุกสถานและทุกกาลเวลา นี่คือเราตั้งจิตครับท่านผู้ฟังที่จะเกิดขึ้นให้กับตัวเราในปีใหม่นี้นะครับ ในช่วงหน้าครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ เราจะ มาติดตามกันต่อนะครับว่าเราจะมีคำอธิษฐานจิตดีๆอะไรบ้างนะครับท่านผู้ฟังครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะ นำพาตนเองไปสู่เลยครับความดีงามของชีวิต เพราะฉะนั้นปีใหม่นะครับ 2012 นะครับ 2012 นะครับ ปี 2012 หรือ 2555 เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นดีๆกับเราต้องเริ่มจากภายในจิตใจของเราก่อนนะครับ แล้วเรามาดูข้อต่อไปดูซิว่านะครับในปีหน้าเราอยากให้เราเป็นคนอย่างไรต่อไปนะครับ ช่วงนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกต่อไปครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ